ได้เวลาที่พวกเราจะต้องลงมือปล้นกันแล้ว อาวุธพร้อม
พร้อม
รถพร้อมสถานที่
พร้อมค่ะ
แผนกยั่ว
พร้อม
พร้อม
เดี๋ยว แผนกยั่ว
พร้อม
พร้อม
มึงเริ่มแล้วเริ่มยั่วแล้ว
ค่ะ
ยั่วตีนกูเนี่ย ต้องเสือกเขาหรอก แผนกยั่ว
พร้อม
แผนกหลอกหลอน เอาสิมึงแล้ว
พร้อม
ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว วันนี้ ไปนอนกันดีกว่าพรุ่งนี้ค่อยว่ากัน ไป โชคดีนะ
มาดาม
ฮะ
ถึงเวลาที่ฉันจะสลัดไอ้หมวกเวรนี่ออกจากหัวฉันสักที วันนี้ไปไหนมาไหนลำบากมากเลยมาดาม
ทำไมล่ะ
ไปนู่นมานี่ก็มีแต่คนทัก
ว่าน่ารักอ่ะ
พ่อมึงไปเหลียวตัวหัวเหรอ
มึงจะไปไหน
นอนค่ะ
อยู่นี่แหละไม่ต้องนอน เฝ้าสถานที่ไว้
โอ้ความเหงา นี่แหละเหงา มันคือความกลัวที่ฉันเจอ น่ากลัวจัง